นะครับตอนนี้พี่แสบก็ กำลังขึ้นนะครับวิ่งขึ้นนะ จะติดไม่ติดติดไม่ติด จะเรียบร้อยหรือไม่นะฮะ อ๋อมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ นะฮะพี่แสบเรา ไต่ขึ้นมานะครับ เดินโฟโรเบาๆ นะครับขึ้นไปอย่างสวยงามนะฮะ อ๋อ สวยๆครับสวยๆ ปีนขึ้นไปได้ไหม สบายสบายครับ ในการมาขึ้นเนินนี่นะครับขากลับเนี่ย ก็ต้องวิ่งต้องส่งมาตั้งแต่ริมน้ำมันเลยนะครับส่งมาเพราะว่าตัวนี้เป็นทรายนะ วิ่งส่งมานะครับส่งมาแล้วก็ไต่ขึ้นไปนะครับไต่ขึ้นไป นะขึ้นไปตามทางนี้เลยนะครับ ตอนนี้แดด ทีมงานเอาแดชนะครับซุปเปอร์คัพมานะฮะตอนนี้ เอายังไง จะขึ้นท่าไหน นะฮะถ้าจะไปขึ้นตรงมุมนู้นแล้วแล้วก็ไต่ตะลิ่งมาเรื่อยๆนะครับ นะครับสำหรับแดดนะ พี่บากเจอทรายครับไม่ส่งก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะตอนนี้พี่บอลนะครับ vigo นะ ส่งมาแล้วนะครับส่งมาแล้ว ไต่ส่งมาแต่ไกลเลยครับต้องส่งไกลๆนะ เติมมาเรื่อยๆนะครับอย่าจอดนะอย่าจอดจอดไปติดเลยนะตรงนี้ ไม่ธรรมดานะฮะ ขึ้นไปแล้วนะฮะ อ๋อเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เป็นไงครับ สอบถามหน่อยครับ ชิวๆชิวๆใช่ไหมฮะแค่นี้
ครับผม โอ้สบายครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูสองล้อดีกว่าวันนี้มาเล่นสองล้อ
vigo เดิมๆ
จะไม่ได้เอาอยู่เหลือง
<laughs> vigo เดิมๆนะครับ vigo เดิมๆก็ยังมาได้นะยกแค่สองนิ้วนะครับยางมัดจบนะครับ ค่อยๆไต่ขึ้นสบายๆนะฮะนี่ ดูนะครับทางชันขนาดไหน นะฮะ ชันเป็นชันนะครับ รถเดิมๆก็มาได้นะไม่ได้ว่านะครับมันพอดีมันผมผมก็ยกสองยกนิ้วหนึ่งหน้านิ้วหนึ่งหลังสองนิ้วก็ยังมาได้นะครับ ชิวๆนะครับ นะครับคันนี้ มาดูคันต่อไปครับคัน ดีแม็กนะฮะเอ้ยดากอนไอนะครับดากอนไอ
อีสุดาคนอายเดิมๆนะครับ
คันนี้เดิมๆ
เปลี่ยนแค่ยาง
จะ คันนี้เดิมๆนะฮะ พี่แสบนะครับช่องนายแสบนะ เดิมๆปั่นมาเรื่อยๆปั่นมาเรื่อยๆ นะครับ คันนี้เดิมจริงๆนะ มีแค่ใหม่แค่ยางมัด ไม่ที่ไม่เดิมนะครับเป็นยางมัดครับตอนนี้ ดากอนไอเดิมๆเดินเบาๆมานะฮะลองของแล้วช่วงลองของ จะไหวหรือไม่นะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมล้อเดิม ใหม่แค่ยางนะครับ อันนี้ปั่นนะครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ครับไม่จำเป็นต้องรถใหม่เหมือนผมก็ได้นะครับรถอะไรก็ได้นะขอเป็นขับสี่ ก็มาได้นะครับ แต่ยางต้องพร้อมนะ ช่วงล่างต้องพร้อมหน่อยนะครับมาเล่นกับทรายนะ อันนี้เดินเบามาเรื่อยๆนะเดินเบามาเรื่อยๆดากอนไอนะฮะ เบาๆเบาๆครับดากอนไอนะฮะตอนนี้ เดินเบาๆเนียนๆมานะฮะเบาๆเนียนๆมาไปแล้วนะครับผมสบายๆนะ
เต้นนิดหน่อยนะฮะเต้นนิดหน่อยครับผม
ขึ้นเนินชันมากๆนะครับตัวนี้ชันนะครับ ขึ้นได้สบายๆนะครับด้านหน้า เนียนๆนะครับอ๋อจบหนึ่งคันนะครับไปดูคันต่อไป ครับณตอนนี้เชฟนะครับสี่ตาขับสองนะครับส่งมาอย่างสวยงามนะฮะ จะขึ้นได้ไหมจะขึ้นได้ไหมเรียบร้อยขึ้นได้ครับผมโอ้โห โอ้ยคันนี้ครับรถเดิมๆขับสอง ฝุ่นตลบได้ไหมได้ไหม ขึ้นได้นะครับขึ้นได้
โอ้ยังครับยังครับ
กระยางครับติดครับติดเรียบร้อย
ยังฮะยังฮะยัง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 
ติดนะฮะติดนะฮะ
หลังจากที่หมอกจางๆออกไปเราก็จะเห็นภาพนะครับ นี่คือรถขับสองนะฮะ
ขับสองตัวเตี้ยด้วยนะ
สองนะครับ
ขับสองตัวเตี้ย นะครับ
ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะ
ไอ้ตรงเนินด้านหน้านะครับมีหลุมนิดหน่อยนะครับ อันนี้ ชันแงกแกกๆนะฮะ
ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่าน
อันนี้ขับสองมารถไม่เท่าไหร่ครับ ใจล้วนๆครับตอนนี้ แล้วบรรทุกหนักด้วยนะครับบรรทุกหนักด้วย ไอ้แซบเอาวินเจ้าดันดึง กุญแจอยู่รถเนี่ยกุญแจอยู่รถ เอาวินไอ้แซบดึงแล้วดึงแล้วตั้งล่ำไปทาแล้วนะ อันนี้ใช้วินนะครับในการดึงนะเพราะว่าตอนนี้ รถเตี้ยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะฮะ สบายสบายครับ รอละ รอวินดึงอย่างเดียวครับตอนนี้อะไรไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับ ขึ้นไปแล้วนะ เย้ ดูครับ ตัวเตี้ยนะครับผม
สโลแกนเราไปเป็นพังครับผม
ไปเป็นพังครับ <laughs> นะ
ไปเป็นพังไม่ดังสักทีนะครับ
เดี๋ยวเรา มาดูคันต่อไปนะครับรถช่างเกียรติกับ แดดพี่บอลนะครับตอนนี้แล้วก็รถเสียแฮกนะฮะ เหลืออยู่สองเหลืออยู่สามคันนะครับรถสอง รถสองแล้วก็ เหลือมอไซค์หนึ่งนะฮะมอไซค์หนึ่ง ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ครับ พี่บอลแล้วครับแอมป่ามาแล้วขึ้นไม่ไหว ดันขึ้นแล้วครับจูงขึ้นเอานะฮะ ว้าว ว้าว เกือบแล้วนะครับเกือบแล้วซุปเปอร์คัพเรา ครับเอาไหมเอาไหม น่าไม่ยอมนะครับตามคอนเซปต์ครับไปเป็นพังนะครับไปเป็นพัง มาครับมาดูคันต่อไป ครับคันนี้มาแล้วนะ ส่งมาแล้วส่งมาแล้วจะไหวหรือไม่ จะไหวหรือไม่ เรียบร้อยครับผมถอยครับไม่ไหวไม่ไหวเราถอยครับ โอ้ ครับกระเด้ากระเด้ากระเด้าแหลกลานแล้วครับตอนนี้ เกียร์โฟของอ่าทูเปอร์นะครับเกียร์ทูเปอร์เกียร์ธรรมดานะ ส่งมาแต่ไกลแล้วครับตอนนี้ นะฮะ เขาจะไปได้ไหมครับสองคันนะครับศึกระหว่างยี่ห้อครับ isuzu นะครับ isuzu และ toyota ครับมาครับส่งเปลี่ยนลายเปลี่ยนลายไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวว้า ขึ้นสบายสบายล้อล้อลอยมาเลยครับว้าของตกหมดแล้ว นะเอานี้ ฝุ่นกระจายขึ้นเนียบๆนะครับ ขึ้นชิวๆตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย ไปเป็นพังแน่นอนครับคันสุดท้ายครับ อันนี้เสียแฮกเรา เดินมาสวยๆยางใหม่ด้วยนะครับยางเพิ่งเปิดเพิ่งใส่มาเมื่อวานนี้เองนะครับ มานิ่งๆเงียบๆเนียบๆสบายเบื่อไม่ดับอีกนะครับอันนี้โอ้โหหน้าตาโอ้โหเคร่งเครียดมากครับเคร่งเครียดมากว่ายังไงครับ <laughs> ไปอย่างชิวๆ ไปอย่างชิวๆ สบายๆเบาๆนะฮะ ขึ้นสบายๆนะครับผม อ๋อจบนะครับ ท่านใดที่มีรถขับสองอยู่ก็เรียนเชิญนะครับทำให้ดูแล้วนะ ขับสองรถตัวเตี้ยนะมาได้สบายๆรถไม่เท่าไหร่ครับใจคนล้วนๆ แต่ว่าออกจากนี่ไปซ่อมยาวนะ <laughs> โอเคครับผม
เรียบร้อยครับ ไปเป็นพังครับ เป็นยังไงครับเสียโต้งครับ
ประสบการณ์ที่เคยมีครับต้องไปบอกเขาหน่อยครับแล้ววันนี้เราเป็น co-driver นะ
ไอ้ชั่วโมงบินสูงนะครับตอนนี้ แต่กูดูทรงแล้วน่าจะได้ลากแล้วล่ะครับ เป็นไงครับ
อาการเดียวกันไม่เข้าเกียร์ เข้าเกียร์แล้ววะ
อย่าเสียงดังครับเดี๋ยวเสียฟอร์มครับ
ไปไป ติดขนาดนี้ยังไปได้สบายสบาย
เหรอครับใช่หรือเปล่าครับ เรียบร้อยแล้วครับเจ้าของรถหน้าเหลืองๆนะครับตอนนี้
ปั๊บหมดยัง
ลองขับสองก่อนครับดูโชว์ครับโชว์ขับสองก่อน
ครับ
อ่าขับสองแล้วใช่ไหมครับ
ขับสี
ขับสี่เอาขับสองสิครับโชว์ขับสองก่อน
บอเดี๋ยวมันจมมากยากหมู
โอ้ตอนนี้รถก็เหลืองเหมือนกันครับ เรียบร้อย
ยอมเสียสามร้อยซะ ยอมเสียซะสามร้อยนะ
ระบบเริ่มรวนอีกแล้วครับท่าน
เป็นยังไงครับเสี่ยบอสครับแผนเราสำเร็จไหมครับ
สำเร็จครับผม
เยี่ยมครับ ถ้าจะให้สำเร็จกว่านี้เอาให้ค้ำเลยนะครับ
ทำเลยนะครับผม
<laughs> กองเชียร์กับกองแช่งเยอะพอๆกันครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ อ้าวตอนนี้ปุ๊บปั๊บหน้าเหลืองๆนะครับไม่รู้เป็นอะไร นี่สบายครับเมียครับด่าสบายเลยครับวันนี้ เหยียบมันแห้งเหยียบมันแห้งเอามันจมเลยเหยียบมันแห้งเลย โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับ
มาก
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับตอนนี้โอ้ ปุ๊บปั๊บแย่แล้วครับวันนี้ครับ ตอนนี้เราดึงไว้ก่อนนะครับ มันไม่ติดเราก็จะให้มันติดนะครับ
อย่าไปแห้งอย่าไปแห้ง
อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับโอ้เผาคำครับ
แม่เก็บเรียนเสร็จยังครับ
โอ้ โอ้
กลับบ้านดีกว่าครับ
เรากลับบ้านกันดีกว่านะครับพี่ครับ
ครับผมสายแล้วครับสายแล้วกลับบ้านดีกว่าครับกลับบ้านดีกว่าครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ กลับบ้านครับ อ่า
เอาเอาเอาแดดเอาแดดมาละเอาแดดมาละ
เป็นไงครับเสี่ยบอสครับ
โอ้ตามแผนครับผมเรียบร้อยครับผม
โอ้ยเยี่ยมเลยครับ
เข้าแผนเราเลยครับ
เฮ้ยมันจะไปเฮ้ยมันจะไปให้ดึงไว้
ต้องไปดอก
โอ้โอ้มันไปได้ครับมันไปได้ครับ อ่าครับมีเด็กดื้ออีกคนนึงครับ โบ โอโช เอามาอีกรอบเอามาเอามา โอ้เสียโต้งจัดหนักเลยครับ เอาละครับปุ๊บปั๊บเอาจริงแล้วครับวันนี้ อืม เป็นไงครับแผนของเราครับ
กำลังแผนแรกเรา ล้มเหลวครับ
ล้มเหลวคราวนี้เราจะเอาให้มันลากกลับเลยนะครับ
ตอนนี้เราจะเล่นกับน้ำ ใช่ครับเราจะเล่นกับน้ำ
เออวางยาครับนี่ครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮี โอ้มันไปได้ครับ เป็นไงครับแผนเราไม่สำเร็จเลยครับ รถมันเทพเกินไป
อ่าณตอนนี้ครับเมื่อเรามาหลายทริปแล้วเนี่ยมันมันยางใหญ่เขาขุดไปนะครับมัน มันลึกนะมันลึกนี่เนี่ยตัวเนี้ยนะ เรื่องด้วยมันลึกนะ ตอนลงมันลงได้ครับแต่ตอนขึ้นขึ้นยากอย่างอย่างคันเชฟเห็นไหมนะครับคันอะไรที่เป็นขับสอง Prerunner อะไรมาอย่างเงี้ยมันก็ขากลับมันขึ้นยากเนาะมันต้องวินก็เลยหาลายให้ใหม่นะครับ ทีมงานหาลายให้ใหม่เมื่อเจอศาลาตรงนี้นะแล้วก็เดินตรงไปนะครับขับรถเข้าไปอีกนะ เข้ามาอีกจะเป็นเนินที่ ง่ายกว่านะ ทีมงานตรวจสอบแล้วว่าง่ายกว่า แต่รู้สึกว่าจะไกลกว่าทรายจะไกลกว่าเดิม <laughs> นะครับ ต้องเปิดลายใหม่โอ้ลายนี้ง่ายมากนะครับรถ รถ เอส ยู วี ก็ลงได้นะนี่นี่นะฮะ
ว่าได้
เปิดเปิดได้เลยลายนี้นะครับลายนี้เข้าไป เดี๋ยวต้องลองดูเดี๋ยวไปถาง ถางกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานลงไปนะครับจะมีรถของช่างเกียรตินะครับลงนะครับผมไม่ไม่ได้ลงทางไม่ได้ลงทางเก่านะคือลงทางใหม่ถางให้เลยนะครับเราจะมาถางให้ นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นหลังรถให้นะครับขึ้นหลังรถไปด้วยนะ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นหลังรถไปดูไปดูหญ้าว่าเป็นยังไงนะครับมีที่เดินไหมยืนไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ทางเล็กคุณดิ
เอ้ย นะครับ โอ้ นะครับตอนนี้ ลงไปแล้วครับถางให้นะครับถางให้ไม่ต้องห่วงนะฮะ ว้าว หญ้าเยอะต้นหมอกต้นไม้หักหักหมดแล้วครับตอนนี้ อ่า สบายครับสบาย นะ ทางผมถางให้แล้วนะนี่ครับทางมานะ แต่ว่าถ้าลงมาเนี่ยก็ต้องไปตั้งหลักใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ที่เดิมนะครับอึ๊บอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับเพราะนั่งอยู่ข้างหลัง นะ นี่ก็ไปตั้งหลักนะครับ นี่ snorkel อยู่นี่นะครับ snorkel ไม่ต้องกลัวน้ำนะครับ ไปสบายๆนะฮะ มือหนึ่งก็จับไว้อย่างนี้นะ มือหนึ่งก็จับไว้อย่างนี้นะครับดูครับกระเดากระเดาอยู่นะตอนนี้ กำลังไปนะกำลังเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ รอดไม่รอดรอดไม่รอด เดาอยู่ครับตอนนี้กำลังเดาอยู่ สบายสบายฮะ ไปครับไป นะครับ ลงแล้วครับตอนนี้ ขึ้นทางเดิมนะฮะหายแล้ว ไปไป ไป ไม่รอดนะครับไม่รอดเดาแล้วจมแล้วเออ ถอยครับถอยตอนนี้ถ ถอยนะฮะ ถอยก็ไม่ไปนะครับ ก็ต้อง ดันต่อ นะครับดันต่อโอ้ย <laughs> สายมาเต็มๆนะครับผม <laughs> ปั่น ปั่นเต็มที่นะฮะตอนนี้ ปั่นเต็มที่เลย นักเกียรติขอนิ้วหน่อยขอนิ้วหน่อย สาวพวงมาลัยอยู่นั่นแหละนะ ว่ายังไงช่างเกียรติว่ายังไงไหวไหม เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ถอยก็ไม่ไปนะครับ เอาละครับปั่นแล้วปั่นแล้ว ปั่นแล้วนะ ไม่ยอมเหมือนกันนะไม่ยอม อ๋อ เรียบร้อย <laughs> ตอนนี้ครับ ช่างเกียร์ครับเป็นยังไงครับ <laughs> ติดนะครับติดนะติด อ่าตอนนี้ ช่างเกียรติไม่ยอมนะครับ นะขึ้นเองก็ได้นะครับขึ้นเองก็ได้ ปั่นถอยหลังนะครับปั่นถอยหลัง เบาๆเบาๆเบาๆ ไปอยู่ ไปไปเรื่อยๆนะฮะ แต่วินเนี่ยเตรียมไว้รอแล้วนะ วินเตรียมไว้รอแล้ว ครับ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วไปเองไปเองโอ้ร้อนครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเสร็จเรียบร้อยครับ ช่างเกียร์ว่าไงแค่นี้บอกหมูหมูใช่ไหม สบายครับติดแค่นี้ไม่มีปัญหานะครับ ตามคอนเซปต์ครับผมหลังจากที่เล่นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปว่าเป็นอย่างนี้กันนะดูภาพให้ภาพมันฟ้องนะนะตอนนี้ครับ คันนี้ก็เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะ อันนี้เรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับความตามคอนเซปต์ครับผมปุ๊บปั๊บสี่คูณสี่ไปเป็นไรนะครับ
ห่างห่างห่าง ห่างครับผม มีมีคันนึงไม่ได้ไปนะครับ พังอยู่บ้านเลยครับผม
คัน vigo เสียบอสนะครับตายกระตีนนะครับ ขนาดไม่ได้ไปนะ อันนี้ก็ตามคอนเซปต์นะครับไปเป็นพังนะครับทุกทริป เครื่องมือพร้อมกันหมดทุกคนนะครับผม ผมก็ตั้งชื่อได้ถูกต้องนะ <laughs> ไปเป็นพังเหมือนกับแช่งตัวเองยังไงก็ไม่รู้ ครับ
ต่อไปน่าจะเป็นรถขนกระหล่ำครับผม
โอ้ยกระหลามเทพอยู่แล้วนะหัวนะครับไปไม่ได้ผมก็ไม่ไปนะ <laughs> ไม่ฝืนอยู่แล้วนะครับ ณขนาดนี้ครับผม พังในป่าก็ซ่อมกันในป่าเนี่ยครับทั้งๆที่ขับรถกลับได้นะครับขับสองกลับก็ยังสบาย นี่ไม่เอาครับมันไม่เจ็บใจนะครับตอนนี้ ใช้ลิฟต์แยกนะครับลิฟต์แยกนี่ก็สำคัญนะ ไม่ดีฟาดเอาหัวนะครับ